สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับรายการกระตุกหลอน รายการที่จะนำพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวลี้ลับมากมายบนโลกใบนี้นะครับ และวันนี้รายการกระตุกหลอน ขอนำเสนอเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับเกี่ยวกับตำนานผีปอบ แต่ก่อนจะรับฟังนะครับ อยากให้เพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการกระตุกหลอนด้วยนะครับ ปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้น มักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคมหรือคุณไสยพอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้ หรือกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งในภาษาอีสานจะเรียกว่าคลำซึ่งผู้ที่เป็นปอบจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ปอบเป็นผีที่ไม่มีตัวตน เหมือนกระสือหรือกองกอย แต่ปอบคือจิตวิญญาณ มิจฉาทิฏฐิจะเข้าแฝงร่าง สิงสู่คนที่เป็นสื่อ และใช้ร่างหรือรูปลักษณ์ของคนนั้นๆ ไปการกระทำไม่ดีต่างๆ และเชื่อด้วยว่าหากวิญญาณปอบเข้าสิงผู้ใด จะกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนสิงจนกว่าจะตาย ผู้ที่โดนกินจะนอนตายเหมือนกับนอนหลับธรรมดา ไม่มีบาดแผล ซึ่งเรียกกันว่าไหลตาย ปอบเป็นผีที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในสังคมไทย มีการนำไปอ้างอิงถึงในวัฒนธรรมร่วมสมัยหลายประการ อาทิภาพยนตร์ เป็นต้น ปอบเป็นอวิชชาตามตำนานเล่าว่าผีปอบคือผีสายยักษ์อยู่ในสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณที่เข้าสิงร่างมนุษย์ก็เพื่ออาศัยร่างมนุษย์กินอาหาร โดยเฉพาะอาหารสด อาหารคาว หรือสัตว์เป็นๆ เช่น ไปหักคอเป็ด คอไก่ในเล้ากิน หรืออาศัยร่างเหมือนเป็นร่างทรง จะเข้าสิงร่างมนุษย์ที่มีวิบากกรรม ก็จบไปแล้วนะครับกับช่วงกระตุกหลอน ถ้าใครชอบคลิปนี้ แล้วอยากจะเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับกระตุกหลอนด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ